สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพามาชมสวนนะคะ สวนบอนสีนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ พื้นที่ก็จะโล่งๆนิดนึงนะคะ วันนี้ฝนแรงค่ะ เลยพามาชมบรรยากาศได้นะคะ ปกติฝนตกตลอดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ให้ชมกันเลย เดี๋ยวพาเดินชมนะคะ ก็จะมีปลูกคุณนายตื่นสายอะไรไว้บ้างนะคะ ก็มีหลากสีอยู่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็จะมีไก่สุดสงวนนะคะ บอนสีฮกหลงนะคะ แล้วก็บอนสีพันธุ์ต่างๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็จะมีคุณนายตื่นสายหลายสีสันนะคะ นี่บรรยากาศก็จะบ้านๆนิดนึงนะคะ ใครที่ชอบก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย ก็จะยาวนิดนึงนะคะสำหรับคนบ้าบอนสีนะคะ <laughs> คนบ้าบอนสีนะคะ นี่ค่ะ คุณนายตื่นสายแล้วก็ดอกบัวดินนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้นางไหมกลับหน้าหลังอยู่นะคะ เพิ่งหันนะคะ นางไหมนะคะ ก็ หัน หันมันมองหน้าหน่อยสิ หันมามองหน้าหน่อยสิ เนี่ยค่ะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ นี่ค่ะ น้องสาว น้องสาวบ้านนี้ทาปากทาลิป น้องสาวบ้านนี้ทาปากทาลิปนะคะ ดูนะคะ อ่า ออกมารับแขกหน่อยนะคะ นี่หน้าตานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ คุณนายตื่นสายก็สวยนะคะเพื่อนๆชม บรรยากาศก็สวยดีนะคะนี่นะคะ ก็เป็นสวนบอนสีแบบบ้านๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พามาชมกันนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ดอกไม้ก็วันนี้เต็มเลยนะคะ บานดอกเยอะมากค่ะวันนี้นะคะ ดอกเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มบานดอกเยอะมากนะคะ ให้ชมบรรยากาศกันนะคะ วันนี้แดดออกเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ บอนสีกวนอิมสวยมากค่ะ วันนี้สวยมากเลยนะคะ น้องสาวสวยมากนะคะ เต็มกะละมังเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ดูน้องนะคะ ดูน้องใส่ชุดขาวพรุ้ยเลยนะคะ วันนี้ สวยมากนะคะ ได้แดดนะคะ วันนี้ได้แดดนะคะ อันนี้ก็ให้ชมนะคะ นี่แหละค่ะ หลากสีสันนะคะเพื่อนๆ บอนสีที่บ้านนะคะ โดนแดดนิดนึงนะคะวันนี้ นี่แหละค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ฝั่งโน้นคุณนายตื่นสายที่มองเห็นนะคะ ก็จะอยู่ไกลไปนิดนึงนะคะ นี่แหละค่ะ นี่ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นสวนไม้มงคลมุมหนึ่งนะคะ แล้วเพิ่งลงกระถางไว้เยอะค่ะ เพราะว่าเวลาต้องการแล้วมันหายากพอดีรถกระถางมานะคะ ก็เลยลงไว้เยอะนะคะ คนชอบอะนะ ปลูกไว้สวยงามอะค่ะ นี่ ก็ลงไว้เยอะนิดนึงนะคะ <laughs> เห็นแล้วสามตกใจเลยนะคะ ว่าลงไว้เยอะขนาดนี้นะคะ ก็ต้องการใส่ต้นไม้อะค่ะ ชอบนะคะ ความชอบ ความชอบนะคะ ก็เยอะนะคะ ดู ดูกระถางที่เพิ่งลงไว้นะคะ เยอะมาก เนี่ยค่ะ บรรยากาศบอนสีนะคะ ในบ้านสวนนะคะ คนที่ชอบก็เนี่ยค่ะ จะประมาณนี้เลยนะคะ มีทั้งสับปะรดสีบอนสีนะคะ คุณป้าต้นไม้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ยาวลิบเลยนะคะอันนี้ก็จะแถวหนึ่งนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสับปะรดสีนะคะ อาจจะรกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ ก็อาจจะรกนิดนึงนะคะ ต้นไม้นะคะ ก็มีแต่ดอกไม้ค่ะ คนชอบ คนชอบนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คนชอบต้นไม้ก็จะมีทุกมุมบ้านที่มีดอกไม้นะคะ อาจจะเยอะไปนิดนึงนะคะ <laughs> อาจจะเยอะไปนิดนึงนะคะ ก็มีหลายมุมให้เลือกค่ะ อันนี้คือสำหรับเพาะต้นกล้าเล็กๆนะคะ มุมนี้นะคะ และนี่คือเป็นกระถางที่เริ่มจะสวยพุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็เลยมาไว้มุมนี้นะคะ คนชอบอะ ทำไงได้นะคะ นี่แหละ นี่แหละค่ะ คนชอบบอนสีนะคะ อืม ตากแดดบ้างอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็เผื่อเพื่อนๆเห็นแล้วเผื่อที่ได้ไอเดียอะไรขึ้นมานะคะ เผื่อว่าจะเจอไอเดียอะไรที่กุหลาบแดงทำไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นสวนบอนสีนะคะ ด้านในก็ทำไว้แบบนี้นั่งพักเล่นๆนะคะ ก็บรรยากาศก็ร่มรื่นดีค่ะ ช่วงหน้าร้อนก็ได้พักกับตรงนี้แหละค่ะ เพราะว่าไปตรงอื่นคือมันร้อนอะ ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านหน้าที่มองออกไปนะคะเพื่อน ก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็อาจจะเยอะนิดนึงนะคะอันนี้จะเป็นพืชไม้มงคลนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ก็ปลูกไปทุกมุมอะค่ะ จนเต็มบ้านหมดแล้วนะคะ ต้นไม้ก็หลากสีสันค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็ให้เห็นกันเลยนะคะ พาชมนะคะ พาชมวันนี้ แสงมันอาจจะมืดๆไปบ้างนะคะ เพราะว่ามืดฟ้าบ้าง มืดฝนบ้าง แดดออกบ้างค่ะ บรรยากาศนะคะ นี่ละ ก็จะเป็นมุมเล็กๆนะคะ อันนี้ก็พอได้นั่งนะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ นะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ